อะไรมาใส่หัววะเฮ้ยระวังนะ นี่ ตรงนี้ที่เดิม
ใบไม้ เฮ้ย
บินซูเปอร์แมนบิน หัวเหม่งเลยว่ะลมพัดซะหัวเหม่งเลยปิดหัวหน่อยเอามือปิดหัวหน่อย เอามือลูบลง อ่ะปล่อย เอาเหม่งอีกแล้วลมพัดเหม่งอีกแล้ว พายุมาเขาดูทันปิว ทันปิวแล้วทันจับสายยางไว้นะครับ
ทำไมอ่ะ
จะได้ ดึงไว้ไง
ฉันดึงให้ด้วย
ถ้าหนูปิวหนูดึงให้
ดึงแล้วหนูไม่ไหวหรอก
ไหวทันตัวเบา
ถ้าหนูจับไม่แน่นดิ
อ๋อหนูก็จับให้แน่นสิ
ไม่จับไม่แน่นนะ
อ้าวหมด
อย่างเงี้ยเราไม่เล่นไม้แล้ว
มาอีกแล้ว
ก็ไม่ต้องเล่นทำไม
โอเค ครับ มาแล้วมาวันนี้มาแรงเลยวะ มาแรงเลยวะ
ต้นไม้หักเลยอ่ะ
หักสิ เดี๋ยวปิดประตูก่อนเว้ยเดี๋ยวประตูหัก
ว่าว่ะ
ว่าวปิวแล้วมั้ง